เฮ้ย ผมนาค
เอ้า ขอโทษค่ะ
นี่ เขียนบทอะไรของคุณเนี่ยพระเอกนางเอกปากเป็นเหล็กหรือไงจูบกันทั้งเรื่องแบบนี้ปากเปื่อยพอดี
แต่คนส่วนใหญ่เขาชอบบทแบบนี้กันนะคะ
นี่เป็นนักเขียนบทเนี่ยหัดใช้ความคิดและความสามารถตัวเองหน่อยสิ ไปเขียนมาใหม่ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะตรวจด้วยตัวเอง
ค่ะ
ลบ
นี่พี่ลืมฉันแล้วจริงๆเหรอ เออพี่ก๊อฟคะ คือ แอมมีเรื่องจะบอกพี่อะค่ะ
เรื่องอะไรหรอ
แอร์ชอบพี่ค่ะ ชอบมาตั้งนานแล้วด้วย อันนี้เอามาให้ค่ะ
พี่ขอโทษด้วยนะ พอดี พี่ต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วอะ
อ้าวเหรอคะ ถ้างั้นก็ ขอให้พี่ก๊อฟโชคดีแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวสิ เห็นว่าแอร์อยากเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์เหรอ ถ้าแอร์สอบเข้ามหาลัยเดียวกับพี่ได้เนี่ย เราก็จะได้เรียนด้วยกัน ถึงตอนนั้นเนี่ย พี่จะเป็นโปรดิวเซอร์ให้
คงลืมแล้วจริงๆแหละ หูย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วของฉันอันไหนอ่ะ
ขอบคุณเลยล่ะ ของผมทั้งสองอัน ส่วนคุณเนี่ยไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งข้างนอกนู่น
ทำไมอะคะ
ก็คุณเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ คุณก็ต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นสิ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องเขียนบทน้ำเน่าให้กับผมอีก ไป
ขอบคุณค่ะ อ้าว แอร์นี่
เอาเบล
สมัยเรียนเนี่ย เธอเรียนเก่งนักเรียนเก่งหนาเลยไม่ใช่หรอหึ แล้วทำไม อยู่ดีๆ จนถึงขนาดต้องซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งข้างทางกินแล้วหรอ จะไปไหนล่ะ ฉันขอถ่ายรูปให้เพื่อนดูหน่อยนะ
เบล เบล แกไม่ต้องถ่ายแล้วแกจะถ่ายทำไมเนี่ยฮะ
เอ้า แอร์ เธอลืมไปแล้วเหรอ เพื่อนๆสมัยเรียนอ่ะเขาน่าจะคิดถึงเธอมากเลยนะ ฉันก็แค่อยากส่งไปให้เพื่อนๆเขาหายคิดถึงแค่นั้นเอง
ฉันว่าแก
ดูหน้าแกดิ โอ๊ย นายทำอะไร ฮะ ฉันถามว่านายทำอะไร
ก็ลบรูปที่คุณถ่ายไง
เฮ้ นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาจับโทรศัพท์ฉันหึ อยากโดนทนายฟ้องเหรอ
ก็ฟ้องดิ แต่ลูกน้องผมเนี่ยสามารถกู้คืนรูปภาพในเครื่องของคุณได้ แถมยังเอาไฟล์จากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ย มาเป็นหลักฐานว่าคุณกลั่นแกล้งแอร์เขาด้วย
ได้ แล้วเจอกัน
ไม่เป็นไรนะคุณ
อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันนึกออกแล้ว ว่าฉันจะเขียนบทยังไงอะ
เฮ้ย คุณ เดี๋ยวคุณ เติมพลังหน่อย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไหน ดูหน่อยสิ ผมว่า ควรเอาจุดคลี่คลายของปมนี้เนี่ยไว้ช่วงท้ายดีกว่านะ จะได้น่าติดตาม
อืม ได้ค่ะ เฮ้ยเสร็จสักที perfect บทมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
พรุ่งนี้จะมีนักลงทุนมาลงทุนด้วย เตรียมตัวด้วยนะ
จริงหรือเปล่าคะ เฮ้ย ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้วค่ะ ดีใจไหม อุ๊ย ขอโทษค่ะ แล้ว พรุ่งนี้ฉันต้องเตรียมอะไรอีกไหมคะ
ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอก เตรียมใจมาก็พอ
โอเคค่ะ ผู้จัดการคะ นี่บทค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ
เอ้าคุณเบลมาแล้วเหรอครับอ่าอันนี้เป็นบทที่ผมบอกคุณเบลไว้นะครับยังไงช่วยดูหน่อยว่าคุณเบลจะเล่นได้หรือเปล่า
เบลนี่ เธอเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้หรอ
เธอเป็นคนเขียนบทเหรอ อืม สงสัยคงต้องแก้เยอะเลยอะ ตรงนี้ลบ นี่ก็ลบ <laughs> ลบหมดเลย
แต่ในส่วนที่เธอบอกให้ลบเนี่ย มันสำคัญของเรื่องทั้งนั้นเลยนะ มันลบไม่ได้หรอก
ตายแล้ว ได้ เอางี้ คุณดรีมคะ
ครับ
เบลคิดว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะกับเบลอะค่ะ หานางเอกใหม่ได้เลยนะคะ
อุ๊ยคุณเบลครับคุณเบลเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะครับเอ่อถ้าคุณเบลไม่ชอบบทอันนี้เนี่ยถ้างั้นเดี๋ยว ผม เปลี่ยนคนเขียนบทเลยก็ได้ครับ <laughs> นี่เธอ เธออยู่ระดับไหนแล้วคุณเบลเขาอยู่ระดับไหนฮะ ละครที่เขาเล่นมากกว่าหนังที่เธอดูด้วยซ้ำนะเข้าใจป่ะฉันว่านะฉันขอยกเลิกการร่วมงานกับบริษัทเธอดีกว่า
ผู้จัดการคะ
นักแสดงแบบนี้ผมก็ไม่ต้องการเหมือนกัน
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวมารอดูกัน ว่าหนังของคุณเนี่ย จะมีคนดู
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ผมดึงนักลงทุนจากบริษัท doi ไปแล้ว
นี่คุณก๊อฟบริษัทบันเทิงอันดับหนึ่งอย่างบริษัท doi เนี่ยเขาจะร่วมลงทุนกับคุณทำไมฮะ
อ๋อพอดีเลยค่ะ วันก่อนเนี่ย ฉันได้ไปร่วมงานกับบริษัท doi มา แล้วฉันก็ได้เบอร์ติดต่อของบอสเข้ามาด้วย ดูสิว่าเรื่องพวกนี้เขาจะรับรู้ด้วยหรือเปล่า
ลองโทรดูสิ
ได้ค่ะ
ฝากบอกผู้จัดการด้วยนะ ว่าสัญญาเนี่ยเป็นโมฆะ
นี่ คุณ คุณไม่ใช่โปรดิวเซอร์เหรอคะ เป็น เป็นบอสจากบริษัท doi เหรอ คือ คือ คือว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเข้าใจผิดกันนะคะ
<laughs> เออคุณคุณก๊อฟครับคือ
นักแสดงแบบคุณเนี่ย คงอยู่วงการนี้ได้ไม่นานหรอก คนสนับสนุนเนี่ย คงจะหายไปเรื่อยๆ อย่ามั่นหน้าให้มันมากหน่อยเลย
นี่ คุณ คุณว่าฉันเหรอคะ ฉันเป็นดาราเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะ
ว่าแมวมั้ง แล้วไงผมไม่สนหรอก
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยคุณเบลคุณเบลเดี๋ยวก่อนครับคุณเบล
นี่ คุณเป็น บอสของบริษัท doi เหรอ ไหนตอนแรกคุณบอกว่าคุณเป็นโปรดิวเซอร์ไง
ก็ผมบอกแล้วไง ว่าให้คุณเนี่ย จบมหาลัยเดียวกับผมก่อน ผมจะยอมเป็นโปรดิวเซอร์ให้ เรื่องนั้นเนี่ย ผมยังจำไม่เคยลืมนะ ยายเด็กโง่